ต้องออกจากสถานที่แห่งนี้ก่อนค่ำไม่อย่างนั้นเจอดีแน่ประสบการณ์เที่ยวน้ำตกสุดหลอนไอจะเล่าให้ฟังเจ้าของเรื่องในตอนนั้นอยู่ชั้นม สาม เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนในกลุ่มทั้งเจ็ดคนต้องแยกจากกันไปตามความฝันของแต่ละคนพวกเขาก็เลยตัดสินใจชวนกันไปเที่ยวส่งท้ายคิดว่าน้ำตกน่าจะเป็นสถานที่ที่นั่งกินนั่งเล่นกันได้พวกเขานั่งรถกระบะไปเรื่อยๆจนมาถึงป้ายน้ำตกแห่งแรกแต่ที่นี่น้ำจะมีน้อยค่อนข้างขุ่นเป็นน้ำตกที่จะอยู่ปลายน้ำพวกเขาก็เลือกที่จะเดินทางต่อผ่านไปถึงสี่ที่ก็เลี้ยวรถเข้าไปจอดน้ำตกแห่งที่สี่ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นซึ่งคนที่มาเที่ยวน้ำตกตั้งแต่เช้าเขาก็ทยอยกลับกันจะหมดแล้วที่นั่นจึงเหลือแค่เพียงกลุ่มของเขากับเพื่อนๆที่พากันเดินหาทำเลที่จะล้อมวงกินอะไรกันที่ริมน้ำตกแต่พอนั่งลงได้ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาบอกว่าน้องๆที่นี่ต้องกลับก่อนห้าโมงเย็นนะเพราะมันอันตรายเดี๋ยวจะพากันพลัดตกน้ำตกท่าไม่มีคนช่วยแถมแถวนี้ตกดึกมาผีดุไม่อยากเจอดีก็ต้องรีบกลับนะพวกเขาทั้งเจ็ดคนก็ได้มองหน้ากันแล้วก็ถอนหายใจอย่างเซ็งๆซึ่งก่อนกลับเขาก็มองไปเห็นกระดาษที่เขียนว่าทางไปน้ำตกน้อยจึงตกลงพากันจะไปนั่งกินที่นั่นเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ก็เลยไม่มีใครว่าแล้วพวกเขาทั้งเจ็ดก็เดินตามกันเข้าไปในป่าตามทางเล็กๆซึ่งมันก็ใกล้จะค่ำแล้วจนไปถึงลำธารเล็กๆมีลานก้อนหินใหญ่มีต้นตะขบอยู่ข้างๆก็พากันเปิดไฟฉายนั่งกินกันอย่างสนุกสนานเวลาผ่านไปสักพักตัวเจ้าของเรื่องก็มองเห็นแสงไฟเหมือนคนจะเดินมาทางนี้ตัวเขาเลยบอกให้เพื่อนๆปิดไฟเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาไล่ทุกคนก็ปิดไฟจนมืดมองไม่เห็นอะไรเลยตัวเขาก็ได้ยินเสียงเพื่อนอีกคนบอกว่ามาหลบทางนี้มาหลบทางนี้เขาก็เดินตามไปด้วยคือทางมันมืดมากเขาก็เลยจับชายเสื้อเพื่อนเดินตามไปในป่าลึกถามมันว่าจะพากันไปไหนมันก็ไม่ตอบสักพักเขามองเห็นเงาดำๆอยู่ข้างหน้าเพื่อนพอนับดูแล้วทำไมมันเกินมาหนึ่งคนก็คิดในใจว่าใครเกินมาเลยเรียกให้เพื่อนหยุดก่อนแล้วถามกันว่าใครเกินมาตัวเขาก็เลยเปิดไฟฉายส่องไปทางคนข้างหน้าสุดแล้วคนคนนั้นเขาก็หันกลับมาตอบว่ามึงไงที่เกินมาพอเขามองหน้าเพื่อนที่อยู่รอบๆแต่ละคนมันไม่ใช่เพื่อนเขาแต่มันเป็นผีที่มีหน้าตาท่าทางไม่เหมือนกันบางคนก็คอ แขน บางคนก็หลุดออกมาบางคนไม่มีช่วงปากด้านล่างพอเขาเห็นอย่างนั้นก็ตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกร้องไห้วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างกับคนขาอ่อนแรงออกมาจากตรงนั้นแล้วเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าวิ่งตามหลังมาเลยได้พยายามวิ่งล้มลุกคลุกคลานจนมาเจอกับกลุ่มเพื่อนๆที่โดนเจ้าหน้าที่จับได้เขาถามว่าพวกเพื่อนเขาหนีไปไหนมาเพื่อนก็บอกว่าก็พอเองอ่ะบอกให้ปิดไฟฉายปิดเสร็จเองก็เดินเข้าไปในป่าทั้งๆที่คนอื่นก็ยังยืนอยู่กับที่เพราะมันมืดมากมองอะไรไม่เห็นเจ้าของเรื่องกลัวมากเลยเดินเข้าไปกอดเพื่อนร้องไห้ใหญ่เลยแล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องที่เพิ่งเจอมาให้ทุกคนฟังทำเอาขนลุกไปตามๆกันเพื่อนๆฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิคะ